สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ วันนี้มีเรื่องราวภาพหลุดเกี่ยวกับ iPhone 7 มาฝากกันอีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนครับอาจจะยังจำชื่อของ Sonny Dodson กันได้ เขาเป็นเด็กหนุ่มจากออสเตรเลียที่ได้เผยแพร่ข่าวของ iPhone 5C ในปี 2013 ล่าสุดครับเขาและ Lewis Hastings Seger ได้กลับมานำเสนอเกี่ยวกับการแกะกล่องโดยระบุว่ามันเป็นเคสของ Apple iPhone 7 โดยทันทีที่ได้เห็นลักษณะของเคสครับมันมีรูของกล้องด้านหลังขนาดใหญ่ ซึ่งสอดคล้องกับข่าวหลุดที่ผ่านมาว่า iPhone 7 Plus จะมีการติดตั้งกล้องด้านหลังถึง 2 ตัว ซึ่งยังไม่เป็นยืนยันนะครับว่ากล้องคู่ด้านหลังจะใส่มาให้กับรุ่นไหนบ้าง หรืออาจจะใส่ให้กับรุ่นพิเศษของ iPhone 7 ซึ่งจากข่าวหลุดที่หลุดออกมานั้นเนี่ยครับมีความเป็นไปได้เลยครับว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีกล้องอิสราเอล LinX ที่ Apple ได้ซื้อมาเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้สมาร์ทโฟนถ่ายภาพแบบ SLR ได้ และอาจจะรองรับการถ่ายภาพแบบ 3 มิติอีกด้วย โดยช่องด้านล่างของเคสที่มีขนาดใหญ่จะเป็นที่สำหรับพอร์ต Lightning ซึ่งอาจจะเป็นช่องเสียบหูฟังไปด้วยในตัวครับในขณะที่แน่ชัดแล้วครับว่า Apple จะทำการตัดช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรออกไป โดยเคสยังแสดงให้เห็นว่าบรรดาปุ่มหลักๆต่างๆเนี่ยยังมีตำแหน่งเหมือนกับ iPhone 6s อยู่ นอกจากนี้ดิกสันยังมีการพูดถึงเคสของ iPhone SE อีกด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเขากล่าวว่าอย่างไรก็เข้าไปดูในบทความได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE TV ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกัน สวัสดีครับ